Bonjour,
Bonjour.
j'espère que vous allez bien. Cette vidéo va vous présenter le passé composé.
ค่ะหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาสอนไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสกันนะคะ ซึ่งก็คือ passé composé นั่นเอง เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
Le passé composé est un temps qui sert à raconter un événement passé.
ค่ะ ก็คือ passé composé นะคะ ก็คือเป็น tense นะคะ ถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษก็คือเหมือนเป็น tense ที่เราไว้ใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต
Il est composé de deux parties.
ค่ะ ก็คือมันจะประกอบด้วย 2 ส่วนด้วยกันนะคะ ในประโยคที่อยู่ในรูปของ passé composé เนี่ย
Avoir ou être au présent, plus verbe principal au participe passé.
ค่ะ ก็คือจะมีคำกริยา être หรือว่า avoir นะคะ อันแรก แล้วหลังจากประธานนะคะ แล้วถัดไปก็คือเป็นคำกริยาหลักที่ใช้ในประโยคนี้ จะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของ participe passé ค่ะ
Avoir ou être au présent, plus verbe principal au participe passé.
ค่ะ ก็คืออันนี้เป็นฟอร์มนะคะที่เราเขียนให้ดูก็คือ passé composé เนี่ยเวลาเขียนจะต้องอยู่ในรูปนี้เสมอ คือ verb avoir หรือว่า verb être นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำกริยาหลักที่เราใช้ในประโยคที่อยู่ในรูปของ participe passé
Être au présent.
คำกริยา être ในรูปปัจจุบันกาล
Je suis.
แปลว่าฉันคือ
Tu es.
เธอเป็นอยู่หรือว่าคือ
Il, elle, on est.
แปลว่าเขาผู้ชาย เขาผู้หญิง หรือว่าพวกเราเป็นอยู่คือ
Nous sommes.
พวกเราเป็นอยู่คือ
Vous êtes.
คุณ พวกคุณ หรือว่าพวกเธอเป็นอยู่คือ
Ils, elles sont.
พวกเขาผู้ชาย หรือว่าพวกเขาผู้หญิงเป็นอยู่คือ จริงๆ être เนี่ยเป็น verb ที่แปลว่าเป็นอยู่คือก็จริง แต่ว่าเวลาที่เราเอาเขียนอยู่ในรูปของ passé composé เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเป็นอยู่คือ แต่มันแค่ต้องเขียนในฟอร์มนี้เพื่อที่จะอธิบาย verb คำกริยาหลักที่จะต้องเขียนให้อยู่ในรูป participe passé นะคะ แต่อันนี้แอมแปลตามที่คริสตินพูดก็คือแปลว่าเป็นอยู่คือ แต่จริงๆก็คือที่จุดประสงค์ของฟอร์มนี้คือคริสตินต้องการให้ทุกคนเห็นว่าประธานเนี่ยเวลาที่ประธานเปลี่ยนไปเนี่ย verb être เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามประธานที่เปลี่ยนไป
Avoir au présent.
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นคำกริยา avoir นะคะ ที่อยู่ในรูปของปัจจุบันกาล ซึ่งปกติก็จะแปลว่ามีเหมือนกัน แต่ว่าเหมือนกันเมื่ออยู่ในฟอร์มนี้คือมันเป็นแค่ฟอร์มของการเขียน passé composé เฉยๆนะคะ
J'ai.
ค่ะ อันนี้ก็คือใช้กับประธานที่ฉัน
Tu as.
แปลว่าเธอนะคะ ก็คือ avoir เนี่ยจะเขียนในรูป rs อย่างเงี้ย ก็คือเป็น ถ้าแปลตรงตัวก็คือเธอมี
Il, elle, on a.
ค่ะอันนี้คือเขาผู้ชายเขาผู้หญิงหรือว่าพวกเรามี
Nous avons.
พวกเรามี
Vous avez.
คุณพวกคุณหรือว่าพวกเธอมี
Ils, elles ont.
แปลว่าพวกเขาผู้ชายหรือว่าพวกเขาผู้หญิงมี
Être au présent ou avoir au présent plus verbe au participe passé.
ค่ะก็คือทวนให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะว่าฟอร์มของpassé composé ก็จะเขียนอยู่ในรูปที่เป็นคำกริยา être ในรูปปัจจุบันกาลหรือคำกริยา avoir ในรูปปัจจุบันกาลตามด้วยคำกริยาหลักที่อยู่ในรูปของ participe passé
Par exemple,
ตัวอย่างเช่น
le verbe manger.
คำกริยา manger หรือที่แปลว่ากิน
Il se conjugue avec avoir.
คำนี้นะคะคำกริยานี้นะคะเราจะต้องใช้คู่กับแบบ avoir เวลาที่เขียนอยู่ในรูป passé composé
Hier, j'ai mangé un sandwich.
ตัวอย่างเช่นเมื่อวานฉันกินแซนด์วิชก็จะเห็นว่าใช้ avoir คือ j'ai นะคะแล้วก็ manger อันนี้ก็คือในรูปของ participe passé
Le verbe aller.
ต่อไปคำกริยา aller ที่แปลว่าไป
Il se conjugue avec être.
ค่ะ verb ตัวนี้นะคะเราจะต้องใช้คู่กับคำกริยา être
Hier, je suis allé au marché.
ตัวอย่างเช่นเมื่อวานฉันไปตลาด
Le plus compliqué est de savoir s'il faut utiliser être ou avoir.
ค่ะสิ่งที่ซับซ้อนหรือว่ายากที่สุดนะคะก็คือการที่เราจะต้องรู้ว่าคำกริยานี้เราจะต้องใช้คู่กับ verb être หรือว่า verb avoir
Nous allons voir en suivant quand il faut utiliser être et quand il faut utiliser avoir.
ค่ะเดี๋ยวถัดไปนะคะเราจะไปดูกันว่าเมื่อไหร่ที่เราจะต้องใช้ verb être แล้วก็เมื่อไหร่ที่เราจะต้องใช้ verb avoir
Le passé composé avec être.
ค่ะอันนี้ก็คือมาดูกันก่อนว่าการเขียน passé composé ที่ใช้กับ être
Tous les verbes pronominaux, se plus verbe, se conjuguent avec être.
ค่ะทุกคำกริยาที่เป็นคำกริยา pronominal นะคะก็คือมันจะอยู่ในฟอร์มของ se แล้วก็ตามด้วย verb อย่างเงี้ยทุกคำกริยา pronominal เนี่ยเราจะใช้คู่เวลาที่เราเขียนในรูป passé composé เราจะใช้คู่กับ verb être นะคะถ้าเกิดใครจำไม่ได้ว่าคำกริยา pronominal คืออะไรลองไปดูคลิปที่เราเคยทำไว้ได้เราเคยทำคลิปสอนเกี่ยวกับคำกริยาตัวนี้ไว้แล้วนะคะ
Exemple. Se lever. Je me suis levé. Vous utilisez le verbe être.
ค่ะ ตัวอย่างเช่น se lever นะคะ คำนี้ก็คือเป็นคำกริยา pronominal นะคะ ก็คือแปลว่าการลุกขึ้นนะคะ ดังนั้นเวลาที่เขียนให้อยู่ในรูป passé composé เนี่ย ก็คือ je me suis levé ก็คือฉันลุกขึ้น ก็จะเห็นว่าเขาจะใช้คำกริยา être ก็คือ suis je suis นะคะ
Se promener. Nous nous sommes promenés. Vous utilisez le verbe être.
ค่ะ อันนี้ก็แปลว่าการไปเดินเล่นนะคะ ก็แปลว่าพวกเราเนี่ยไปออกไปเดินเล่นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นว่าก็จะใช้คำกริยา être nous sommes
Les 16 verbes suivants se conjuguent avec être.
ค่ะ แล้วก็นอกจากคำกริยา pronominal นะคะ ก็จะมีคำกริยาอีก 16 ตัวที่เราจะใช้คู่กับคำกริยา être นะคะ 16 ตัวดังนี้
Aller,
แปลว่าไป
venir,
แปลว่ามา
naître,
แปลว่าเกิด
mourir,
แปลว่าตาย
rentrer,
แปลว่ากลับเข้ามา
sortir,
แปลว่าออกไป
arriver,
แปลว่ามาถึง
partir,
แปลว่าจากไป ออกไป
retourner,
แปลว่ากลับมา
apparaître,
แปลว่าปรากฏขึ้น
monter,
แปลว่าขึ้นหรือว่าเดินขึ้น
descendre,
แปลว่าลงหรือว่าเดินลง
décéder,
อันนี้ก็แปลว่าเสียชีวิตหรือว่าตายเหมือนกันค่ะ
rester,
อันนี้แปลว่าอยู่
tomber,
อันนี้แปลว่าตกลงไป
passer.
อันนี้แปลว่าผ่าน
Exemple,
ตัวอย่างเช่น
je suis allé.
อันนี้แปลว่าฉันไป แต่ว่าถ้าเขียนในรูป passé composé ในที่นี้ก็คือให้เรารู้ว่าแปลว่าอดีต อาจจะพูดถึงว่าฉันไปไหนมา เมื่อวาน เมื่อวันซืน ปีที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้ว ก็คือเป็นฉันไปที่อยู่ในฟอร์มของอดีตนะคะ เพราะ passé composé คือการพูดถึงอดีตนะคะ แล้วก็จะเห็นว่า verb เนี่ยเป็น verb aller ก็คือเป็น1ใน 16 verb ที่เราพูดไปเมื่อกี้ ดังนั้นก็เลยต้องใช้คู่กับคำกริยา être ก็คือ je suis นั่นเอง
Nous sommes rentrés.
พวกเรากลับมา
Vous êtes arrivés.
พวกคุณถึง ไปถึง
Tu es monté.
เธอขึ้นไป
Je suis allé et nous sommes entrés et S, vous êtes arrivés et S, tu es monté et.
ค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าประโยคที่คริสตินพูดเมื่อกี้นะคะ Je suis allé ฉันไป Nous sommes rentrés พวกเรากลับมา หรือว่า vous êtes arrivés พวกคุณมาถึง หรือว่าไปถึง tu es monté เธอขึ้นไปเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมคริสตินถึงเน้นตรงนี้ เน้นตัวท้ายว่ามันจะลงท้ายด้วย a a คือ e accent aigu นะคะ แล้วก็มี as ที่ทำเป็นสีแดงเอาไว้
Comme vous pouvez le voir, le verbe principal s'accorde avec le sujet lorsque être est placé avant le verbe.
ค่ะ เราก็จะเห็นว่าคำกริยาหลักเนี่ยที่อยู่ในประโยคเนี่ยนะคะ ที่อยู่หลังคำกริยา être เนี่ยมีการเปลี่ยนรูปไปตามประธานที่เปลี่ยนไป เพราะว่าคำกริยาหลักที่ต่อท้ายคำกริยา être เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนรูปไปตามประธานที่เปลี่ยนไปเสมอ ไม่ว่ามันจะอยู่ในรูป participe passé แต่มันจะต้องเปลี่ยนรูปไปตามประธานด้วย
Autre exemple, il est parti I, elle est partie IE. Vous mettez un E parce que le sujet elle est au féminin.
ค่ะ เนี่ยตัวอย่างถัดไปก็อย่างเช่น il est parti ก็คือเขาออกไปแล้ว เขาจากไปแล้ว เขาออกไปแล้ว elle est partie ก็คือเธอออกไปแล้ว หรือว่าเขาผู้หญิงออกไปแล้ว ก็จะเห็นว่าคำว่า parti เนี่ยมันก็จะเขียนไม่เหมือนกัน เพราะว่าพอประธานเป็นเขาผู้ชายเนี่ยก็จะลงท้ายด้วย e เฉยๆ แต่พอประธานเป็นเขาผู้หญิงเนี่ยก็จะมีการเติม e ด้านหลังเป็น e e แสดงให้เห็นว่าคำกริยาเนี่ยมันเปลี่ยนรูปไปตามประธานที่เปลี่ยนไป เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าเราใช้คู่กับแบบ être นะคะ ถ้าเป็นแบบ avoir เนี่ยจะไม่เปลี่ยนไปตามประธาน จะอยู่ในรูป participe passé ที่แบบเหมือนกันหมดไม่เปลี่ยนรูปนะคะ
Le passé composé avec avoir. Tous les autres verbes se conjuguent avec avoir au passé composé.
ค่ะ ก็คือคริสตินบอกว่า verbe ที่เหลือนะคะ ที่ไม่ใช่1ใน16 verbe พวกนั้นที่เราดูกันเมื่อกี้ แล้วก็ไม่ใช่ verbe pronominaux นะคะ เราจะใช้คู่กับ verbe avoir ทั้งหมดเลยนะคะ
Par exemple, chanter, au passé composé, vous le conjuguez avec avoir, j'ai chanté.
ค่ะ ตัวอย่างเช่น chanter ที่แปลว่าร้องเพลงนะคะ ถ้าเกิดเราเขียนให้อยู่ในรูปอดีตว่าฉันร้องเพลงมา หรือว่าฉันร้องเพลงแล้วอะไรเงี้ย ให้มาอยู่ในรูปอดีตเนี่ย เราก็จะเห็นว่าจะใช้คู่กับแบบ avoir ก็คือ j'ai นะคะ chanté ไม่ใช่ je suis chanté อย่างเงี้ย ก็จะเป็น j'ai chanté ก็คือฉันได้ร้องเพลงมา
Manger, vous le conjuguez avec le verbe avoir au passé composé, j'ai mangé.
ใช่ ก็คำกริยา manger ที่แปลว่ากินก็เหมือนกัน เราก็จะมันเป็นคำกริยาที่นอกเหนือจาก 16 คำนั้น แล้วก็ไม่ใช่เป็น pronominal ดังนั้น เราก็จะใช้คู่กับแบบ avoir ก็จะเป็น j'ai mangé ก็คือฉันกิน ฉันกินในอดีต
Avec avoir, on n'accorde pas le participe passé avec le sujet.
ค่ะ อันนี้ก็คือที่แอมพูดไปเมื่อกี้นะคะซึ่งก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่ากับคำกริยา avoir เนี่ย คำกริยาหลักที่อยู่ในรูป participe passé เนี่ยจะไม่เปลี่ยนรูปไปตามประธานที่เปลี่ยนไป ก็คือจะคงรูป participe passé แบบนั้นไว้ โดยที่ไม่มีการเติม s ด้านหลังเติม e ด้านหลังอะไรเงี้ยไม่มี ไม่ว่าประธานจะเปลี่ยนไปยังไง เขาก็จะอยู่ในรูป participe passé ของเขาที่ไม่มีการเปลี่ยนรูป จะเปลี่ยนก็แค่แบบ avoir ที่ตามหลังประธาน ผันไปตามประธานนะคะ
Nous avons chanté et et non nous avons chanté es.
ค่ะ ก็จะเห็นว่าอันนี้นะคะ แปลว่าพวกเราร้องเพลงวงเล็บในอดีตนะคะ เพราะว่าอยู่ในรูป passé composé คือพูดถึงอดีต พวกเราร้องเพลงเนี่ย ก็คือจะเห็นว่าจะลงท้ายด้วย e accent aigu หรือว่า a นั่นเอง ออกเสียงว่า a นะคะ เวลา e accent aigu แบบนี้ จะออกเสียงว่า a ดังนั้นก็คือ chanter เนี่ย ก็คือจะเขียนในรูป participe passé แบบนี้ โดยที่ไม่ต้องมีการเติม s ด้านหลัง เพราะปกติถ้าคำกริยา participe passé ที่ใช้กับ verb être เนี่ย ถ้าประธานอยู่ในรูปพหูพจน์ อย่าง nous เนี่ย แปลว่าพวกเราเป็นพหูพจน์ มันจะมีการเติม s แต่พอเป็นกับ verb avoir เนี่ย เราจะไม่เติม s แล้วก็จะไม่มีการเปลี่ยนรูปค่ะ
Vous avez mangé et et non vous avez mangé et s.
ค่ะ พวกคุณกินในวงเล็บในอดีตนะคะ ก็เหมือนกัน ก็จะไม่มีการเติม s แม้ว่าประธานจะเป็นพหูพจน์
Le participe passé des verbes en ER.
ค่ะ อันนี้ก็คือเรามาดู รูปแบบของคำกริยาที่อยู่ในรูป participe passé สำหรับคำกริยาที่ลงท้ายด้วยตัว er นะคะ
Tous les verbes en ER forment leur participe passé en é.
ค่ะ คริสตินก็บอกว่าคำกริยาทุกๆคำที่ลงท้ายด้วย er เนี่ยนะคะ เวลาที่อยู่เขียนให้อยู่ในรูป participe passé เนี่ย เราก็คือจะเปลี่ยน er ให้อยู่ในรูป e accent aigu หรือว่าออกเสียงว่า a นั่นเอง
Exemple.
ตัวอย่างเช่น
Tomber ER, le participe passé tombé et.
ค่ะ ก็คือ tomber ที่แปลว่าตกลงมาเนี่ยนะคะ ก็คือรูป infinitive เนี่ยเขียนลงท้ายด้วย er ใช่ไหมคะ คราวนี้พอเปลี่ยนให้อยู่ในรูป participe passé เนี่ย ก็คือเปลี่ยนจาก er เป็น a ก็คือ e accent aigu นั่นเอง ก็แต่ออกเสียงเหมือนกัน ก็คือ tomber แปลว่าตก
Je suis tombé et si je suis un homme, et je suis tombé et e si je suis une femme.
ค่ะ คราวนี้ถ้ามาเขียนเป็นประโยคว่าฉันตกลงมาอย่างเงี้ย ที่เป็นในรูปอดีต ก็คือในรูป passé composé คือในรูปอดีต คือฉันตกลงมาแบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าพอถ้าประธานตัวผู้พูดเนี่ยเป็นผู้ชาย ก็คือเราก็จะใช้ accent aigu ปกติ ก็คือ je suis tombé แต่ถ้าเกิดประธาน je คือฉันเนี่ยเป็นผู้หญิง เราก็จะมีการเติม e ด้านหลังไปอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าประธานเป็นผู้หญิง อันนี้ที่เราต้องผันรูปไปตามประธาน เพราะว่าอะไร เพราะว่า verb ที่ใช้เนี่ยในรูปเนี้ยเราใช้ verb être จำได้ไหมคะ ถ้าเกิดเป็น verb être เราจะต้องเปลี่ยนรูปคำกริยาหลัก ใน participe passé ให้ผันไปตามประธานด้วย
Parler, ER, le participe passé, parler, et.
ค่ะ parler ก็แปลว่าพูดนะคะ ก็ลงท้ายด้วย er ดังนั้นในรูป participe passé ก็คือเป็น e accent aigu ที่ออกเสียงว่า a เหมือนกัน
Tu as parlé et.
ค่ะ อันนี้แปลว่าเธอพูดวงเล็บในอดีตนะคะ ดังนั้นอันนี้ก็จะเห็นว่าเขาก็จะอยู่ในฟอร์ม participe passé ที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนรูปอะไร เพราะว่าฟอร์มของเขาอยู่ในแบบ avoir ไม่ได้แบบ être ดังนั้น parler ก็ไม่ต้องเปลี่ยนรูปนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนรูปไปตามประธาน
Entré, ER, le participe passé, entré, et.
ค่ะ entrer ก็แปลว่าเข้านะคะ เข้าเนี่ยก็จะสังเกตว่าลงท้ายด้วย er เหมือนกัน ดังนั้นเวลาเขียนให้อยู่ในรูป participe passé ก็เปลี่ยน er เป็น e accent aigu หรือว่า a
Elle est entrée. Elle est une femme, donc entrée et E.
ค่ะ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่าแต่เราถ้าเราจำได้ entrer เนี่ยเป็น1ใน 16 คำกริยาที่จะต้องใช้คู่กับแบบ être เวลาเขียนให้อยู่ในรูป passé composé ดังนั้นถ้าเราใช้คู่กับแบบ être เราก็จะต้องเปลี่ยน participe passé ไปตามประธานที่เปลี่ยนไปด้วย ดังนั้นประธานในที่นี้คือ elle แปลว่าเขาผู้หญิงเข้ามา ดังนั้นเขาผู้หญิงเราก็ตามด้วยแบบ être ก็คือ a elle ดังนั้น entrer เนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของตามประธานที่เป็นผู้หญิงก็คือการเติม e ลงไปอีกตัวหนึ่งหลังจาก e accent aigu หลังจาก a
Arrivé, ER, le participe passé, arrivé, et.
ค่ะ อันนี้ arriver ก็คือแปลว่ามาถึงหรือว่าไปถึงนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันลงท้ายด้วย er คือดังนั้นรูป participe passé ก็คือเปลี่ยนจาก er เป็น a
Il est arrivé. Il est un homme, donc arrivé et.
ค่ะ ตัวอย่างเช่น เขาวงเล็บเขาผู้ชายมาถึงวงเล็บในอดีตนะคะ ดังนั้น อันนี้ก็จะเห็นว่าใช้กับแบบ être ก็จริง แต่ว่าถ้าเป็นเขาผู้ชายเนี่ย ก็คือ participe passé เขียนในรูปนี้อยู่แล้ว ไม่ต้องมีการเติม e หรือว่าเติม s ด้านหลังนะคะ ดังนั้นก็คือแปลว่าเขาผู้ชายมาถึง
Le participe passé de quelques verbes.
ค่ะ ต่อไปอันนี้นะคะ เราก็จะมายกตัวอย่างรูปแบบของคำกริยาในรูป participe passé สำหรับคำกริยาที่ไม่ได้ลงท้ายด้วย er นะคะ
Avoir, le participe passé est eu.
ค่ะ verbe avoir หรือว่าแปลว่ามีนะคะ ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของฟอร์ม participe passé ก็คือ u e u นะคะ
Boire, le participe passé est bu.
ค่ะ boire ก็แปลว่าดื่มนะคะ
Choisir, le participe passé est choisi.
ค่ะ อันนี้แปลว่าเลือก
Descendre, le participe passé est descendu.
ค่ะ อันนี้นะคะก็แปลว่าลงหรือว่าเดินลงนะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็น1ใน16 verb นะคะ ที่ต้องใช้กับ verb être อันนี้พูดเสริมเพื่อการทบทวน
Dire, le participe passé est dit.
อันนี้แปลว่าบอกนะคะ หรือว่าแปลว่าพูด
Écrire, le participe passé est écrit.
อันนี้แปลว่าเขียนค่ะ
Être, le participe passé est été.
ค่ะ อันนี้คือแบบ être นั่นเองก็คือแปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ
Faire, le participe passé est fait.
นี้แปลว่าทำค่ะ
Finir, le participe passé est fini.
ค่ะ อันนี้ก็คือแปลว่าเสร็จจบหรือว่าหมดนั่นเอง
Fuir, le participe passé est fui.
อันนี้นะคะก็แปลว่าหนี
Lire, le participe passé est lu.
อันนี้แปลว่าอ่านค่ะ
Ouvrir, le participe passé est ouvert.
อันนี้แปลว่าเปิดค่ะ
Partir, le participe passé est parti.
อันนี้แปลว่าออกไปจากไป
Venir, le participe passé est venu.
อันนี้แปลว่ามา
Voir, le participe passé est vu.
อันนี้แปลว่ามองนะคะ
Vouloir, le participe passé est voulu.
อันนี้แปลว่าต้องการค่ะ อันนี้นะคะคือเป็นคำตัวอย่างคำกริยาบางส่วนนะคะ ที่เวลาเราเปลี่ยนจากรูปปกติเนี่ยรูป infinitive เนี่ยไปเป็นรูป participe passé และว่าเปลี่ยนแล้วจะอยู่ในรูปไหนนะคะ ก็คืออันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ที่เป็นสำหรับคำกริยาที่ไม่ได้ลงท้ายด้วย er นะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปไปเลย สังเกตว่าจะเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ แล้วคราวนี้เราก็ต้องดูอีกทีว่าเราคำกริยาแต่ละคำที่ในตารางนี้มีคำไหนบ้างที่ใช้กับ verb être คำไหนที่ใช้กับ verb avoir ถ้าคำที่ใช้กับ verb avoir เนี่ยก็จะรูป participe passé ก็จะอยู่ในรูปนี้เลย ไม่ว่าประธานจะเป็นอะไรก็จะไม่มีการเปลี่ยนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคำที่ต้องใช้กับ verb être อย่างเช่น descendre อย่างเงี้ยเราก็เวลาที่เขียนเป็น descendu อย่างเงี้ยเราก็ต้องดูว่าประธานเนี่ยเป็นอะไรเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นพหูพจน์ถ้าเป็นผู้ชายเป็นเอกพจน์เนี่ยก็จะเขียนแบบนี้นะคะเป็นผู้หญิงหรือเป็นพหูพจน์เนี่ยก็จะต้องมีการเติม e ด้านหลัง หรือว่าเติม s ด้านหลัง หรือว่าเติม es ด้านหลังนะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้อาจจะซับซ้อนสับสนนิดหน่อยนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนหรือว่ายังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ยังไงก็ลองดูค่อยๆดูทำความเข้าใจดูนะคะ และถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถส่งข้อความหรือคอมเมนต์มาถามพวกเราได้นะคะ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
À bientôt!
À bientôt.